ผัดไทยอัปเดตป่วยระยะ ห้า ซึ้งใจ น้องเจอาร์เตรียมบริจาคไตรักษาแม่ ต่อสู้กับโรคร้ายมาหลายปีสำหรับสาวอารมณ์ดีผัดไทยดีใจดีดีดีแม้เบื้องหลังจะเฮฮาคบขันแต่เบื้องหลังก็จะมีไม่เครียดไม่น้อย เพราะตอนนี้เผชิญกับโรคไตระยะที่ ห้า เท่านั้นยังไม่พอในอนาคตอาจจะต้องมีการผ่าตัดปลูกถ่าย ซึ่งเป็นไตของลูกสาวตนเองแท้ๆล่าสุดผัดไทยได้เปิดใจเป็นครั้งแรกในรายการ แซ่ Story ช่องทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ถึงอาการป่วย อยากเปลี่ยนชื่อไหม ชื่อดีใจดีดีน่าจะสิบกว่าปีแล้ว จริงๆอยากจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าไม่เปลี่ยนแล้ว มันยุ่งยากเรื่องเอกสารเวลาไปไหนมาไหน ถ้าจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนชื่อกุหลาบสีชมพู นางสาวกุหลาบสีชมพูดีดีดีอะไรแบบนี้ แต่ที่ผ่านมาวันเกิดเพื่อนๆก็ทำเค้กเขียนให้ เอช บี ดี แม่กุหลาบ เพื่อน spoil กันเก่งมาก เขาก็แล้วแต่ว่าเราอยากใช้ชื่อไหน แล้วแต่ว่าบางช่วงเราอยากหวานหวาน ชื่อหวานหวาน บางทีเพื่อนก็เรียกไม่หัน เพราะไม่รู้เรียกใคร มีลูกสาวเป็นคุณหมอแบบนี้เขาได้แนะนำอะไรบ้างไหมในช่วงโควิด สิบเก้า แรกเริ่มเลยเขารู้สึกว่าเป็นโรคไกลตัว เขาก็บอกว่าให้คิดว่าเป็นโรคไข้หวัด เขาก็บอกว่าห้ามป่วย เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว แล้วมันจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามา ตอนนี้เราก็เป็นโรคประจำคือโรคไตที่ตอนนี้ต้องคุมอาหาร เราเป็นไตระยะที่สี่ที่ห้าแล้ว แต่ว่าดูปกติคือเราคุมเรื่องอาหารรุนแรงมาก กินอกไก่ปลาเนื้อขาวไข่ขาว เนื้อสัตว์จะวนอยู่แค่นี้ กินข้าวก็จะเป็นข้าวขาว แต่ก็มีเราอยากกินทุเรียน พอกินแล้วก็ต้องคาย ให้หายอยากให้รู้รสชาติแล้วก็คายออก ช่วงที่เป็นแรกๆเราไม่คิดว่าจะมีผลขนาดนี้ กินทุเรียนเยอะมาก ปรากฏว่าขาเดินไม่ได้ ถ้าโพแทสเซียมสูงมากๆ กล้ามเนื้อหัวใจก็จะหัวใจวาย และพอมากินแตงโมบวกด้วยช่วงนั้นขายสมูทตี้ ตื่นเช้ามาก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าล้มเลยขาอ่อนไปหมด ผลสุดท้ายก็ต้องแอดมิทเข้าห้อง ไอ ซี ยู เลย เพราะว่าหัวใจเต้นอ่อน ก็โดนไปสองรอบที่เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับการกิน ส่วนฟอสเฟตจะอยู่ในพวกผงฟู เบเกอรี่ทั้งหมด นมเนยไข่แดง ถ้ากินแล้วมันเกินจะรู้สึกว่าตัวหนืดๆ ถ้าสูงมากๆกระดูกเราจะเจ็บ น้องเจอาถ้าถึงขั้นต้องบริจาคไตจะขอเอาไตตัวเองให้แม่ คุณหมอที่ดูแลเขาแนะนำว่าเป็น step ถัดไป ลูกก็บอกว่าถึงเวลานั้นไม่เป็นไรไม่ต้องไปเอาของคนอื่น เขาจะให้แม่ข้างหนึ่งฟังแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจ แต่อีกในใจหนึ่งเราก็ไม่เอาแต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไร แต่เราก็ไม่เอานะรู้สึกสงสารเขา เขายังต้องมีชีวิตต่อ คือเขาต้องเป็นคนไม่พูดนะ เราก็เถียงกันไม่ได้ไม่เอา เพราะว่าเราก็พูดว่าแม่ห้าสิบกว่าแล้วมาครึ่งทางแล้วแค่ไหนแค่นั้นแม่ไม่ได้เป็นคนที่ว่าต้องยื้อชีวิตนานขนาดนั้น เขาก็พูดในส่วนของเขา ถ้าเขาไม่มีแม่เขาก็อยู่ไม่ได้เราก็อึ้งเลย